สวัสดีครับนักเรียน ธาตุและสารประกอบอนินทรีย์ในอุตสาหกรรมขั้นก้าวหน้าช่วงที่ 4 นะฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว เราจะมาดูว่าเรา ทำ ข้อสอบ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยได้เป็นอย่างไร ตอนนี้จะแทบจะสรุปรวมเอาหลายๆเรื่องเข้ามาด้วยกัน เอาละครับ อุตสาหกรรมต่อไปนี้มีการใช้โซเดียมคลอไรด์หรือผลิตภัณฑ์จากโซเดียมคลอไรด์เป็นวัตถุดิบทั้งหมด ยกเว้นข้อใด ผงซักฟอกน้ำประปาผงชูรส น้ำประปาเยื่อกระดาษโซดาแอช การย้อมสีปุ๋ยเคมีผงชูรส เยื่อกระดาษสบู่ น้ำยาฟอกขาว การย้อมสีปุ๋ยเคมีแล้วก็ผงชูรสนะครับ อันนี้นะครับ การย้อมสีนะก็ผงรสนี้ไม่ได้มี ก็ปุ๋ยเคมีเราไม่ได้ใช้พวกที่มาจาก ตัวอะไรครับผลิตภัณฑ์จากโซเดียมคลอไรด์หรือใช้โซเดียมคลอไรด์เลยนะครับ แต่ผงชูรสเนี่ยใช้นะฮะอันนี้ โอเค เรามาดูข้อต่อไป ข้อใดผิด ก๊าซมีเทนเป็นสารตั้งต้นชนิดหนึ่งที่ใช้ในการเตรียม ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตและปุ๋ยยูเรียถูกไหมถูกเพราะ ตัวเหล่านี้ต้องการแก๊สไฮโดรเจนเป็นตัวไปผลิตแอมโมเนีย นะฮะ เพราะฉะนั้น มีเทนจึงเป็นสารตั้งต้นอย่างหนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งในการถลุงแร่คือการใช้ตัว reduce เช่นคาร์บอนในถ่านหินเปลี่ยนโลหะในสินแร่ให้เป็นโลหะอิสระก่อนทำให้บริสุทธิ์ ก็ถูก การผลิตเซอร์โคเนียมใช้สารละลายผสมของกรดไฮโดรฟลูออริกและกรดซัลฟูริกสกัดเซอร์โคเนียม ออกจากสินแร่เซอร์คอนก่อน เรเดียมบริสุทธิ์ที่ได้จากการแยกสลายสารประกอบเรเดียมเฮไลด์ด้วยไฟฟ้าโดยใช้ประหลอดเป็นขั้วไฟฟ้าอันนี้ เรเดียมจะรวมกับประหลอดเพื่อให้เป็นเรเดียมอมัลกัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่ 3 นะครับ เพราะเราสกัดเซอร์โคเนียมออกจากสินแร่เนี้ย นะโอเคแต่ไม่ใช่อยู่ในรูปของ เซอร์โคเนียมบริสุทธิ์นะครับ ต้องมีผ่านกระบวนการ reduce ต่อไปนะครับอันนี้ ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนในการผลิตโซดาแอชที่เรียกว่ากระบวนการโซเว กระบวนการโซเวหรือ Solvay process นะครับ อันแรกใช่ อันที่สองไม่ใช่ อันที่สาม อยู่ สี่งออยู่ จออยู่ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ3เพราะอันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่นะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ทำยากรดเพราะกรดคาร์บอนิกนี้ไม่สามารถที่จะ เสถียร เพื่อที่จะมาทำตัวนี้ได้นะครับเพราะพวกนี้จะสลายตัวได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้น ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวในกระบวนการไม่ว่าจะเป็น กระบวนการผลิตโซดาแอชตรงไหน นะครับ ต่อไปครับ ข้อใดเป็นการผลิตโซดาแอชด้วยกระบวนการที่เรียกว่าอาซาฮี แล้วครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยารวมทั้งหมดข้อ4นี้เป็นปฏิกิริยารวมทั้งหมดในของโซเว อันนี้ เราจะเกิดได้ยากตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวที่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในกระบวนการของ อาซาฮี process คำตอบเป็นข้อ1ครับ อาซาฮี process นี้เป็นการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยตรงเลย นะครับนะ เอาละครับ35ปฏิกิริยาต่อไปนี้เป็น ต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับการผลิตกรดกำมะถัน นะครับ เรียงลำดับในการผลิตดังข้อใด ข้อ1ใช่ข้อ2ใช่ข้อ3ไม่ใช่เพราะว่ามันเกิดปัญหาในการทำปฏิกิริยานะฮะ คำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่4นะครับเราไม่นิยมใช้กับปฏิกิริยานี้นะครับที่ทำปฏิกิริยาโดยตรง เพราะ ไอ้กะว่าซัลเฟอร์ไอออกไซด์ละลายน้ำเนี่ยมัน สามารถกระทำได้น้อย ประสิทธิภาพสู้อันงอไม่ได้เพราะจึงนิยมใช้งอจอ แทน ตัวนี้ สมการขอนะครับ ต่อไปครับ36ข้อใดเป็นขบวนการผลิตกรดซัลฟิวริก Solvay process Haber process Contact นะกระบวนการ Contact กระบวนการอาซาฮี กระบวนการที่ใช้ในการผลิต กรดซัลฟิวริกเราเรียกกระบวนการ Contact นะครับในอันนี้ เขาบอกถ้าผ่านก๊าซคลอรีน ลงในสารละลายใส ซึ่งเป็นสารละลายอิ่มตัวของโพแทสเซียมคลอไรด์ในน้ำจะเกิดผลอย่างไรถ้าความสามารถในการละลายของโพแทสเซียมคลอไรด์ไม่เปลี่ยนตาม pH ของสารละลาย และ สมการของปฏิกิริยาเมื่อผ่านแก๊สคลอรีนลงในน้ำ เราก็มาดู คลอรีนผ่านลงในน้ำมันจะได้กรดไฮโปคลอรัส กับกรดไฮโดรคลอริกนะครับ เอาละครับเมื่อตัวนี้ก็จะทำให้มีคลอไรด์ไอออน เพิ่มมากขึ้น ในสารละลาย มันอิ่มตัวอยู่แล้วและมีตัวนี้มากก็จะทำให้โพแทสเซียมคลอไรด์เกิดการตกตะกอน นะครับแต่ทำให้เกิดการตกตะกอนผลคูณการละลายตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ นะครับสารละลายใสเป็นสารละลายอิ่มตัวของโพแทสเซียมคลอไรด์ใน HCl กับตัวนี้ไม่ใช่คำตอบต้องเป็นข้อที่1นะครับตัวนี้ไม่ตก นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ตกเพราะมันไม่ได้อิ่มตัว นะครับอันนี้38ถ้ากรดซัลฟูริกราคาลดลงกว่าปัจจุบัน 50% ราคาปุ๋ยชนิดใด จะมีต้นทุนการผลิตลดลง เราก็มาดูปุ๋ยฟอสเฟตปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียแอมโมเนียมซัลเฟต ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตปุ๋ยโพแทส ปุ๋ยฟอสเฟตและปุ๋ยแอมโมเนียม ซัลเฟต เพราะนั้นกรดซัลฟูริกลดลงเนี่ย จะมีผลทำให้ราคาของตัวอื่นลดลงด้วยเนี่ยก็คือฟอสเฟตเพราะปุ๋ยฟอสเฟตเราการในการสกัดฟอสเฟตจากหินฟอสเฟตต้องใช้กรดซัลฟูริก ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตก็เหมือนกันต้องใช้กรดซัลฟูริกเป็นตัวไปทำปฏิกิริยากับแก๊สแอมโมเนียจึงจะได้ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตเพราะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อ 4 ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าในกระบวนการการผลิตปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะฮะปุ๋ยโพแทสเป็นอย่างไร มีสารใดเป็นตัว หลักในการที่ใช้ในกระบวนการการผลิต นะครับ ต่อไป39ครับ ผลพลอยได้จากการผลิตสารในข้อกและข ต่อไปนี้ สามารถ ทำให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตอะไรได้บ้าง ก็ ผลพลอยได้จากอะไรครับ ผงชูรส จากแป้งมันสำปะหลัง ก๊าซคลอรีนจากเกลือสมุทร ปุ๋ยและผงซักฟอก กรดอะมิโนและก๊าซไฮโดรเจน น้ำตาลกลูโคสกับกรดไฮโดรคลอริก ก๊าซคลอแอมโมเนียมกลูตาเมต และ แอมโมเนียมและโซเดียมไฮดรอกไซด์ นั้นคำตอบคือตัวนี้นะครับ นะ ที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมผลิตอะไรคือผลิตโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับกับโซเดียมไฮดรอกอะไรครับไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราอีกอันหนึ่งที่เรา เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ก๊าซคลอรีนก็จะมีโซเดียมไฮดรอกไซด์และก๊าซไฮโดรเจน นะครับอันนี้กรดอะมิโนไม่ได้นะครับอันนี้ <coughs> นั้นคำตอบ เป็นข้อ 4 ต่อไปข้อ 40 ครับแผนผังแสดงการเตรียมสาร X เป็นดังนี้ มีก๊าซ A ก๊าซ B แคลเซียมฟอสเฟต เกลือ H ก๊าซสองตัวนี้รวมกันได้ก๊าซ C แล้วกลา ไปอะไรกรดนะกรด D และกรด E ได้เกลือ F นะฮะก๊าซ C ด้วยมาตัวนี้และ G แล้วก็สาร X เขาถามว่าก๊าซ A คือก๊าซ A C E กรด E คืออะไร เพราะฉะนั้นเราอาจจะดูด้วยว่า A B ได้ตัวนี้ออกมาเนี้ยนะครับก๊าซ A กับก๊าซ B A ตัวนี้ ก็จะต้องเป็น ไนโตรเจน นะครับก๊าซ C อันนี้เป็นแอมโมเนีย E กรด E จากเกลือฟอสเฟตก็คือกรดฟอสฟอริกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะเกลือนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยได้เป็นไนโตรเจนแอมโมเนียแล้วก็กรด ฟอสฟอริกเราจะเห็นได้ว่า มันมาจากแคลเซียมฟอสเฟตแล้วได้มาเป็นกรดมันก็ต้องเกลือ ที่มาจากอนุมูล กรดนั่นเองกรดที่มาจาก อนุมูลกรดในเกลือนะครับ นี่เราก็ได้ออกมา ก็ดูมันแผนผังเหล่านี้ที่มีอยู่ในหนังสือนั้นนักเรียนต้องทำความเข้าใจในลำดับตัวนี้เนี่ยมันจะถูกนำแล้วก็ใช้ตัวที่ ปกปิดไว้ว่ามันควรจะเป็นสารใดมันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรพิเศษดูสักนิดหนึ่งนะครับเอาละครับ เท่าที่นักเรียนทำมาแล้วเนี่ย นะครับ มี ข้อที่ถูกได้กี่ข้อ ถ้านักเรียนทำแล้วได้ถึง 70% ก็ถือว่าเรื่องนี้นักเรียนเชี่ยวชาญนะครับแต่ยังไงก็ดูทบทวนหรือดูจากตามข้อสอบอื่นๆด้วยนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นในบทนี้จะแม้ว่าจะเป็นบทที่ไม่ใช่บทใหญ่ออกข้อสอบเยอะแต่ออกมาแล้วถ้านักเรียนทำได้ คะแนนจะสูงกว่าคนอื่น เพราะส่วนใหญ่บทนี้ทิ้ง เราดูผ่านๆไม่ต้องกลัวครับดูผ่านทำตามหรือดูจากคลิปวิดีโอเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรา มี ความรู้ที่ดี นำไปสู่การ ทำโจทย์ที่ได้คะแนนสูงๆมันขอให้ทุกคน โชคดี ในการสอบประจำบทนี้นะ